ข้าวจองกับส้มตำค่ะพี่น้อง
เอิ้นขวาสาวเล็กกินแซ่บวันนี้สาวเล็กสิพาเฮ็ด
เซล
ก็ตำพร้อมแจ่วละมือนี้นะแต่ไม่ได้ตำแหลกกระดอก
กระปูนะบอก
อืม
แม่นมันสิปนเส้นกับยำยะ ไข่ต้มค่ะ นั่นมืออื่น
ทั้งแล้วมันได้มาทันบ่
สายแล้ว
กินแล้วไหม
อาหารเที่ยงกันค่ะ
พวกกระลำกระลิม
นั่นมืออื่น
ทั้งแล้วมันได้มาทันบ่
แซ่บอีกคนหนึ่งที่คอยมักเบิ่งเบิ่งบ่อย
เซล
ๆก็ตำพร้อมแจ่วละมือนี้นะแต่ไม่ได้ตำแหลกกระดอก
กระปูนะบอก
อืม
แม่นมันสิปนเส้นกับยำยะ ที่ว่าต้นชิ้นกับมันลอยเสีย
เค็ม ปูเค็ม
แม่ว่าเดี๋ยวเขาตำ
ปีใหม่อันติดดวงเตอร์ตัว
แค่แค่แค่ว่ากินนะกระดังดัง
นั่น
เป็นจะเมน น้อยครับ
ปูดอง
ส้มตำปลาร้าเผ็ดๆนัวๆจ้า
เซลเลยกินแซ่บเลย
แล้วมาเบิ่งสอง
อันดับแรก
สองนี้ตัวคนติดตาม
ตำไปแล้วเรียบร้อยยังบ่เสียเวลา
หลายอยู่แต่มีซ้ำบาเท้าคนนี้แค่เก้า
เปิดซื้อซื้อเพจเพิ่นน่ะบอกทางราชแนลบอก
ซื้อ YouTube ซื้อซอง YouTube มัน ฮักนาชแนลแต่ซื้อเหล่านะบ่าวเท้าเขาฮ้องบ่าวเท้า
โอ้ เห็นเขากินซอยจุมันจะแซ่บเลย
อืม
ผู้หญิง โอนๆขาวๆลุงตุ๊ดส่งมาให้เบิ่งเป็นคลิปอัน ที่ว่าต้นชิ้นกับมันลอยเสีย
เค็ม ปูเค็ม
แม่ว่าเดี๋ยวเขาตำ
รับสาวเลยกิน
ตำตำแรกนะทางไอ้แรก
ลงนั่งก่อนเนาะ
มันสิฮัดบลับบลับ
นาวลาดพริก เบิ่งพี่น้อง
อันนี้เหรอ
ผมมีกลับมาแล้วบาด
อืม
บังงามๆพี่น้องเบิ่งมึกออกสีม่วงๆเขาเอิ้นหมึกหยังพี่น้องเพิ่นว่า
อืม ถ้าเอสแบบนี้มันอาจจะน่าสนใจ
ไข่ต้มค่ะ นั่นก็คือมีท่านเท่านั้นยำมีแหละคุณเขา
เขาฮ้องว่าอัน เอ เอส เอ็มอาร์
เดี๋ยว
แบบเสียงแบบเสียงยำดังๆอะแบบเขาติด
ก็ดีครับ
อืม
ไมค์นะ
อืม
ช่วงว่า
เออซื้อ
สวัสดีครับ
ซื้อเพจเพิ่นน่ะบอกห้างราชแนลบ่
ซื้อ YouTube ซื้อซอง YouTube นะ ฮักน้อย Channel แต่ซื้อเหล่านะบ่าวเท้าเขาฮ้องบ่าว
โอ
เก้า
้
เท้า
ครับ
ป้าเบิ่งอันเสียง
เพิ่นว่า
ตำบักหุ่งแต่เช้า
สิมาบ้านสามสิบล้อหมุนเพิ่นว่า นี่วันที่สองละ ว่าสิมาเอาอัน มาขายแล้ว
กินแล้วไหม
อาหารเที่ยงกันค่ะ อืม
นอนก็บอกว่าไม่ได้นอน
ผักสะระแหน่ครับอ่าตัวผู้ครับกับบวบเอามาพอแล้วมาพี่น้องมา
ลิ้นไหม
บ่
บอกมาเอามาลิ้นไหมจงไว้เฮออยู่เพิ่นนะ เพิ่นจะลองกินทอดมาลิ้นไหม
อืม
มันมีหั่นไปเด้อ ยูทูบ เลยเนี่ย
แมนเบิ่งใน YouTube อุ้ยคนติดตามสามล้านช่อง YouTube เขานะฮักหน้า Channel นะ
ได้ยินแต่เขาว่า
สามล้านกว่า ว่า
ลองเบิ่งคือยังสีคือคือเอามาผักกับผักแก้มจากสวน จากสวนนี่จากสวนน้องสาวครับ อ่าพอดีบัวลงจะมีโอกาสมาถ่ายข้างนอกพี่น้อง
ของเซล
กระตำพร้อมแจ่วละมือนี้นะแต่ไม่ได้ตำแหลกกระดอก
อืม กระปูนะบอก
อืม
แม่นมันสิปนเส้นกับยำยะ ที่ว่าต้นชิ้นกับมันลอยสุดเสียวเพ
เค็ม เออเค็ม
แม่ว่าเดี๋ยวเขาตำของเซล
กระตำพร้อมแจ่วละมือนี้นะแต่ไม่ได้ตำแหลกกระดอก
อืม กระปูนะบอก
อืม
แม่นมันสิปนเส้นกับยำยะเอ็ดวิดีโอยาว
อืม
สามวิขึ้นไปนะถ้าว่าซีเลย ถ้าเร็วถ้ามีถ้ามีไลฟ์สดก็ให้คลิปยาว
แซ่บ
ยาวสามนาทีขึ้นไป
แซ่บบ่ทับที โอเค
เบิ่งแค่อันกินก็คือผู้มีอันจะกินแล้ว เท่าไหร่อืม
กินแกงหน่อไม้ยังเป็นตาแซ่บตาคนนี้นะกับพักนำกินแกงหน่อไม้ค่ะ
อืม
แถม
เป็นขนมจีนค่ะ ยาว
ยาวๆขาวๆนุ่ม
แซ่บอีกคนหนึ่งที่คอยมักเบิ่งเบิ่งบ่อย
ๆนัดมืออื่น
ๆทักแล้วมันได้มาทันบ่
อืม
ๆมีใหม่อันติดอยู่ห้องเตอร์ตัว
แค่แค่แค่ว่ากินนะนะก็ดังดังนะ
นั่น
มันจะร้อนมันแน่นอน
มีใหม่อันติดอยู่ของเตอร์ตัว
แค่แค่แค่ว่ากินนะก็ดังดัง
นั่น
ตายแล้ว
กินแล้วไหม
อาหารเที่ยงกันค่ะ อืม
กินแกงหน่อไม้ยังเป็นตัวแสบตาคนนี้นะกับพักนึงกินแกงหน่อไม้ค่ะ
อืม ผักกันจองกับส้มตำค่ะพี่น้อง
ขวาเศร้าเลยกินแซ่บวันนี้เศร้าเลยหาย
กับผักก้านจอง
ต้องซื้อถุงมือ
กับผักก้านจอง
ต้องซื้อถุงมือ
เอามาหลายปันนั่นเอง
แม่ต้องลงทุนเลยจ้ะ ถ้าเอ็ดคลิปนะ
บ่อะไรฮะ เสียบมาพาพี่น้อง ถุงกินกลับมาก่อน
ไลฟ์สดเหรอคะอันนี้อัดคลิปบอก
เอาเซล
กระตำพร้อมเจียวละมือนี้นะแต่ไม่ได้ตำแรกกระดอก
กระปูเลยบอก แม่มันสิคนเส้นแบบยำเนี้ย ยูทูบหรือเน็ต
แม่นเบิ่งในยูทูบ อุ้ยคนติดตามสามล้านช่อง YouTube เขานะฮักหน้า Channel
นี่ยินแต่เขาอะ
สามล้านกว่า
ดูว่าตอนทิ้งกับมันลอยสุดๆ
เข้ม ถูเข้ม
แม่ว่าเดี๋ยวเขาตำ
กล้าเบิ่งอัน
เป็นว่า
ตำมะฮุง
สิมาบ้านสามสิบล้อหมุนก่อนนะ นี่วันที่สองอะ ว่าสิมาเอา
หน้าร้านพริก เบิ่งพี่น้อง
อันนี้เหรอ
มีกลับมาแล้วว่า บังงามพี่น้องเบิ่งเบิ่งโอออกสีเขาเบิ่งพี่น้องเพิ่นว่า
ถ้าเอสแบบนี้มันอาจจะน่าสนใจ
หน้าร้านพริก เบิ่งพี่น้อง
อันนี้เหรอ
มีกลับมาแล้วว่า บังงามพี่น้องเบิ่งเบิ่งโอออกสีเขาเบิ่งพี่น้องเพิ่นว่า
ถ้าเอสแบบนี้มันอาจจะน่าสนใจ
เห็นเขากินซอยจุ๊จะแซ่บเลย ผู้หญิง โอนโอนขาวๆมันตุ๊ดส่งมาเบิ่งเป็นคลิปเอามาหลายปันนั่นเอง
แม่ต้องลงทุนเลยจ้ะ ถ้าเอสคลิปนะ
หน้าร้านพริก เบิ่งพี่น้อง
อันนี้เหรอ
มีกลับมาแล้วว่า บังงามพี่น้องเบิ่งเบิ่งโอออกสีเขาเบิ่งพี่น้องเพิ่นว่า
ถ้าเอสแบบนี้มันอาจจะน่าสนใจ
เอามาหลายปันนั่นเอง
แม่ต้องลงทุนเลยจ้ะ ถ้าเอสคลิปนะว่า
ลองเบิ่งคือจังซี่คือเอามาผักกับผักเก็บจากสวน จากสวนนี่จากสวนน้องสาวครับ อ่าพอดีบัวลงมีโอกาสมาถ่ายข้างนอก
เอาเซล
กระตำพร้อมเจียวละมือนี้นะแต่ไม่ได้ตำแรกกระดอก
กระปูนะบอก
อืม
แม้นมันสิปนเส้นผัดยำยะ
กินเบิดแล้วยังโซ่บ่
เสียงใหม่บอก
เบิ่งสามนาทีหรือยัง อือหือ
ติดใหม่เซอร์เซอร์เซอร์คอเซอร์
เหรอ ทำเพราะ
ลมแห้งโพด
เอ๊ะถ้ามันดังกรอบกรอบเนาะ
อืมแม่แม่ ไม่ใช่ก็ต้อง
เห็นเขากินซอยจุมันจะแซ่บเลย ผู้หญิง โอนๆขาวๆลุงตุ๊ดส่งมาให้เบิ่งเป็นคลิปเอามาหลายปานนั้นเองเลย
แม่มันต้องลงทุนเลยจ้า ถ้าเอ็ดคลิปนะ
ผักสะระแหน่กับ อ่าถั่วพูครับกับถั่วเอามาพอแหละมาพี่น้องมา
ไข่ต้มค่ะ
กินเบิดแล้วยังโซ่บ่
เสียงใหม่บอก
เบิ่งสามนาทีหรือยัง อือหือทำเสียง
งามงาม
งานเข้าแล้วเด้อจะได้ไปตัดหวาย
ผมงามงามงามมือเลย
โอเค
เบิ่งแค่